เพลง เอาเปล่าครับ ขอเชิญรับชมได้แล้วครับผม เอาพร้อม เย้ โอ้วันนี้ลูกหลานซานต้ามา เป็นการแสดงต้อนรับครับท่านประธานนะครับ จากหนูน้องๆอนุบาล เยอะ
เอาฮันนี่เอาหยังเอาบอกลูกไผ่นอคือมาสวยทะละนางมางามทะละน้องทะละน้องละมีแฟนแล้วไป
ดูตัวตึงครับตัวตึง
แล้วไป
ตึงจริงๆ
คนรอซ้ำอายเอาบอกมักบอกเอาไหมเอาเป่าผิวขาวขาวสูงยาวอาดลาดฟ้าทั่วปานมาเป็นตาว่องซองสมเห็นตั้งแต่ยังลาก่อนเห็นตัวน้อยที่ขอหล่นเมืองก่อนเฮ็ดตัวน้อยที่ขอหล่นเมืองก่อนเดียวนี้นางมาละมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนรอซ้ำอายเอาได้บ่ละนางเอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปแล้วขึ้นถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบางนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่บ่ละน้องไปน้ำพี่บ่ละน้องสีบ่ได้เศร้าหมองพี่สิพาไปเที่ยวหักน้องคนเดียวพาเที่ยวเสยกาได้ใจอายแน่นแน่นอนลั่นลั่นนักพี่น้องไม่นิ่งนาลั่นนักพี่น้องไม่นิ่งนาที่ขอสัญญาฮักจริงแท้ที่ขอสัญญาฮักจริงแท้ฮักจริงแท้ สอยสอยพี่น้องฟังสอยเท่าที่ตายไปใบของผัวบ่เป็นหัวไก่ตี อาทิตย์นี้ตีดีๆนะลูกพ่ออันนี้ก็ว่าสอย เอาฮันนี่เอาหยังเอาบอกลูกไผ่นอคือมาสวยทะละนางมางามทะละน้องทะละน้องละมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนรอซ้ำอายเอาบอกมักบอกเอาไหมเอาเปล่าผิวขาวขาวสูงยาวอาดลาดฟ้าทั่วปานมาเป็นตาว่องซองสมเห็นตั้งแต่ยังลาก่อนเห็นตัวน้อยที่ขอหล่นเบิ่งก่อนเฮ็ดตัวน้อยที่ขอหล่นเบิ่งก่อนเดียวนี้นางมาละมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนรอซ้ำอายเอาได้บ่ละนางเอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปแล้วขึ้นถึง บางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่บ่ละนอน ไปน้ำพี่บ่ละนอนสิบ่ได้เศร้ามองพี่สิพาไปเที่ยวนั่งลองคนเดียวพาเที่ยวใส่กาได้ในใจอายแม่นแน่นอนย้อนลันนะพี่นวลไม่นี่นาลันนะพี่นวลไม่นี่นาที่ขอสัญญารักจริงแท้ที่ขอสัญญารักจริงแท้รักจริงแท้
ขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงของเราด้วยนะครับ ผมนี่น่ารักสมวัยนะครับ ยกมือลูกเดี๋ยวคุณครูจะบอกยกมือครับยกมือบ๊ายบายหน่อยเร็ว ยกมือบ๊ายบายตัวตึงของเราล้วงกระเป๋า ยกมือบ๊ายบายครับ เคยเห็นนางงามไหม นะครับ ก็ ช่วงนี้นะครับรางวัลนะครับพร้อม ครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานครับท่านผู้อำนวยการ